ครูนกเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเพชร และถ้าอยากจะทำธุรกิจเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจ ธุรกิจนั้นจะต้องตอบโจทย์อิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตของครูนก
ครั้งสุดท้ายที่คุณคิดถึงอิสรภาพทางการเงินและอิสรภาพในชีวิตคือเมื่อไหร่คะ ครูอยากถามคำถามนี้เพื่อที่ให้คุณได้ฟังคลิปคลิปนี้จากครูนกพัชชิสาแล้วได้มีโอกาสคิดทบทวนและไตร่ตรองเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันกับเราสองคนค่ะ
ตลอดทั้งชีวิตนะคะที่ครูนกทำงานมา ยี่สิบห้า ปี ครูนกค้นหาคำว่าอิสรภาพมาโดยตลอด แล้วอิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็อิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตนี่แหละค่ะที่ครูนกต้องการและโหยหามาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีนี้
ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีมันเป็นเวลาที่ยาวนานนะคะสำหรับการถามหาอิสรภาพในชีวิตแต่ครูว่ามันก็ไม่นานเกินไปเพราะถ้าวันที่คุณเจอมัน มันก็คุ้มค่าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะนกได้ค้นพบแล้วค่ะว่าธุรกิจออนไลน์นั้นสามารถตอบโจทย์ในเรื่องอิสรภาพทางด้านการเงินและอิสรภาพการใช้ชีวิตให้กับครูนกค่ะครูนกมีเวลาได้ไปดูแลพ่อแม่และครอบครัวและลูกๆของครูนกและที่สำคัญครูนกสามารถมีอิสรภาพให้กับตัวเองอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะครูนกเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเพชรและถ้าอยากจะทำธุรกิจเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจธุรกิจนั้นจะต้องตอบโจทย์อิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตของครูนก และวันนี้ Riches คือคำตอบนั้นค่ะ
วันนี้ถ้าคุณเคยได้ยินนะคะระบบ Richest Grow ซึ่งเป็นแบรนด์ของครูรุ้งเองนะคะเราทำระบบ Richest Grow ออกมาเพื่อเติมเต็มศักยภาพในการใช้ชีวิตคุณมีมือถือแค่เครื่องเดียวค่ะคุณสามารถออเดอร์กดสั่งสินค้าแล้วมีทางบริษัทจัดส่งสินค้าให้กับคุณเองและหมดยุคแล้วนะคะที่คุณจะต้องเอาเงินมาจมเป็น ห้าแสนล้านหนึ่งเพื่อจะสต็อกเต็มบ้านเพราะนั่นไม่ได้หมายถึงอิสรภาพในการใช้ชีวิตและการเงินเลยวันนี้นะคะระบบ Richest Grow คุณไม่ต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อมาสต็อกสินค้าอีกต่อไปค่ะคุณเปิดบิลเพียงครั้งเดียวและคุณสามารถมาซื้อแค่ชิ้นเดียวนะในราคาต้นทุนได้เลยและไม่ต้องกังวลเรื่องการต้องมานั่งแพ็คของแล้วก็ต้องเตรียมของไปส่งที่ไปรษณีย์วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะอิสรภาพทางการใช้ชีวิตและการเงิน แล้ววันนี้คุณนกเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการสิ่งเหล่านี้จากระบบแฟรนไชส์ Richest Grow ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าใครอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินและอิสรภาพการใช้ชีวิตแบบเต็มศักยภาพของคุณ ติดต่อคุณนกมานะคะเข้ามาร่วมทีมกับคุณนกค่ะคุณนกยินดีเป็นพี่เลี้ยงตลอดเส้นทางที่คุณเข้ามาในระบบ Richest Grow นี้ ทักหาคุณนกได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอด แอท ครูนก ดอท เลิฟ ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราทำโปรเจกต์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทคุณจะได้ห้าวิชาสำเร็จในโลกออนไลน์ รีบขอรายละเอียดจากครูนกทันที แล้วเข้ามาสร้างชีวิตและอิสรภาพด้วยกัน จาก Riches ค่ะ
พบกันค่ะ